ใช่เราไปที่แรกมาครับ ไปฮ่องกงมาก็โอ้โหแฟนๆ inter fan ต่างๆ
ตอบรับดีมาก
ใช่มาแบบต้อนรับเราอบอุ่นมากแล้วก็มีแบบแฟนๆชาวไทยก็
ติดตามไปด้วย
มีตามไปด้วยครับอื้อหือแบบ สุดยอด
มีแบบอะไรที่แบบว่าว้าวซ่าไหมไปถึงนู่น
ว้าวซ่าเหรอ
ที่ airport แล้วกันเขาไปแบบว่าต้อนรับเราตั้งแต่
อ่า
airport ตั้งแต่หน้า gate เลย มัน feel แบบศิลปินเกาหลีอยู่นะเออ
อืม ว้ายแบบเดินแบบโอ้โห
ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะ
<laughs> เนี่ย
ในครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
นั่นแหละ ก็
ก็
meeting ต่างประเทศครั้งแรก
ตื่นเต้นต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นแบบที่ที่เรา ที่ที่เราแบบอะไรอะเหมือนแบบเราเคยเล่นแต่ในไทยไงเราก็ไปเล่นแบบต่างที่ก็แบบ
อืม
เวทีอะไรทุกทุกอย่างครับ
เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรworking environment ที่แตกต่างจากประเทศไทยเราก็เหมือนได้เรียนรู้แบบว่าวิธีการทำงานของที่นู่นด้วย แล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่แบบว่า คอยมา support เราเขาจะแบบบอกเราตลอดว่าเขาแบบ support เรามาตั้งแต่beginning เลยนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะแล้วเหมือนวันนี้เขาได้เจอเราแล้วเขาก็ happy มากเหมือนเราก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอพวกเขาด้วยครับผม
แล้วเหมือนแบบไปแต่ละที่เนี่ยเหมือน เราไปสังเกตแบบแฟนๆไปสังเกต reaction แต่ละที่ก็จะแบบ
จะตัก
ใช่แตกต่างกันเรียกได้ว่ามันแบบ พิเศษสำหรับทุกๆรอบครับ special ตลอด
แล้วเราอะคะมีอะไรที่ special ของแต่ละที่แต่ละที่ให้
อืม ของแต่ละที่ก็ เอาจริงพวกเรา <laughs> ไม่เหมือนเดิมทุกรอบเราก็พูดไปเรื่อยอยู่แล้ว
ของเราเอง
ไม่ไม่เหมือนเพราะว่า
ใช่เราก็พูดไปเรื่อยอยู่แล้ว
ลายเต้นและ blocking มันเปลี่ยนด้วยตัวเอง
ไม่ใช่สคริปต์นะ
ไม่ใช่สคริปต์
<laughs>
มันแบบว่าบางทีก็อยู่ซ้ายบ้างขวาบ้าง
ใช่ก็อาจจะมีแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆของแต่ละที่ครับ
นั่นแหละกิมมิค
อ่า
ถ้าเต้นไม่เหมือนเดิมนั่นแหละ
<laughs> เออ
ถ้าจะได้ตามไปดูที่ต่างประเทศได้อีก
<laughs>
ใช่
ใช่
<laughs> แน่นอนครับแน่นอน
เห็นมีอีกหลายที่อยู่นะ
อะ
<laughs> ใช
หลาย่ที่มี
ต่อไปที่ต่อไปเราจะไปญี่ปุ่นกันครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ยาวๆเล่ยครับไทเปไต้หวันอะไรเงี้ยไปด้วย
ใช
เรียกว่าเดินสาย
แล้วมีเอเชียทัวร์เรามี
จริง
plus one เป็นบราซิลด้วย
บราซิล yeah เทียโม
เชียโม
เนี่ย
อ๋อเหรอ
ซ้อมไว้ก่อน
มีต้องฝึกภาษาของแต่ละที่เอาไว้แบบ
<laughs>
service
ใช่เป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนี่
เตรียมไว้หมดอย่างเกาหลีเนี่ยก็ลำยองมะกวนเลย
ว้ายสลังเฮโย
อ่า
ไปอันยองกันก่อน
<laughs> ไม่ยอมชวนเลย
<laughs>
<laughs> กินเลยดีกว่า
เตรียมตัวยังไงบ้างของแต่ละประเทศเพราะว่าแต่ละประเทศแบบไม่เหมือนกันอะแบบว่าแฟนๆก็ไม่เหมือนกันวัฒนธรรมเขาก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริงอยากจะแบบ เรียกได้ว่าแบบไปเรียนรู้วัฒนธรรมของแต่ละที่ครับเพราะว่า รู้สึกมันเป็นอะไรแบบสิ่งแบบใหม่กับชีวิตเรามากก็อยากจะแบบ ไปส่งความรักถึงแต่ละที่ให้เต็มเต็มแบบเต็มที่แบบสุดความสามารถของเราก็อยากจะให้ทุกคน รักแล้วก็ enjoy ไปกับพวกเราครับ
เหมือนทุกครั้งที่เราไปหาแฟนๆอะมันก็เหมือนได้เรียนรู้วัฒนธรรมเขาตอนนั้นเลยแล้วก็แบบว่าสไตล์แต่ละที่เนี่ยจะแตกต่างกันไปครับผม
แล้วแฟนๆไทยล่ะคะอาจจะแบบตั้งตารอกับเรื่องใหม่เพราะว่าเขาเพิ่งถอดเปิดเรื่อง
โอ้ย
ว้
เขาก็เลยมองว่าเอ้เราจะไป
ย
อันนี้พูดได้พูดได้ก็
ใช่ก็เมื่อวานมามีช็อตนะครับ
มี
<laughs> เขาเมื่อวานมีงานเปิดตัว ซีรีส์ใหม่รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวใช่แล้วแบบเขาก็แอบพูดนิดนึงว่าแบบอุ้ยเด็ก
รัก รักนี้
Pit Babe อยู่ในเรื่องเนี้ยหกคนแล้วมีเด็กนั่งรออยู่ข้างล่างหกคนจะปล่อยให้เหงาได้ยังไงอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ไม่เหงาหรอกไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาแน่นอน แต่มาหมีทุกคนนะครับต้องรออีก อึดใจเดียวนะครับ
อันนี้ไม่แกล้งนะบอกเลยว่านิดเดียวจริงๆรอ
ใช่
มันนิดขนาดไหน
มันแบบ
มันก็นิดอยู่แหละ
เอาจริง ทุกคนน่ะมาแบบมาเจอกับพวกเราไปทุกๆงานเรื่อยๆเดี๋ยวสักพักก็ตุ้มรู้เรื่องเลย
เออ เออ รู้เรื่องรู้เรื่อง
<laughs> ห้องเย็นอีกแล้วเหรอ
โอ้แล้วมีสัมภาษณ์หลายงานด้วยนะประเด็นน่ะ
โอ้โห
ไม่เราจะเปลี่ยนเราจะสู้แล้วเราจะไม่หลุดแล้ว
นี่เดี๋ยวนี้พวกเรา ปุ๊บเพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยเรา
อืม อันนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนอันนี้ของจริง <laughs> ของแท้
<laughs>
แล้วแบบเรื่องหน้าแม้จะดูโพไหนดีเราจะไปโพไหน
โอ้ยเขาหลอกถามมาเขาหลอกถาม
วายเอา ถ้าเราถามนะแต่เอาจริง
โพไหนดี
เรายังไม่เฉลยแล้วกันเรารอแบบให้ติดตามไปเรื่อยๆแต่ก็
พี่ว่าพาเวลพูชัวร์พี่ชอนมองเห็นอะไรบางอย่าง
แต่ว่า แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่คุณเลย
แต่ถ้าเป็นภูพาเวลพี่ก็ยอมได้นะ
ก็อยู่แล้ว
เออ อะไรอะสาววาย
<laughs> มีเสียงเอฟเฟกต์นะ
เออโอ้เมื่อกี้กล้องแพนนี้สุดเลยนะ
<laughs>
โอเคถ้างั้นให้ฝากแฟนๆดีกว่ารอไปก่อนเนาะ
ก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับให้รอติดตามพวกเราทุกคนนะครับให้ติดตามอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็เราก็จะรู้กันแล้วว่า
เด็ก Pit Babe ทุกคนมีแน่นอน
จะมีอะไรกันเกิดขึ้นบ้างเรียกได้ว่า
ครับผม
เซอร์ไพรส์ว้าวหาแน่นอน
กล้าการันตีว่าว้าวแน่ครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแค่รอเอาใจเดียว
<laughs> ใช่รอติดตามกันครับขอบคุณนะครับ
เจอกันครับบ๊ายบาย
โอเคค่ะ